สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูอ้อม ในวิชาคณิตศาสตร์หรรษา ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ตัวเลขกัน เรามาทบทวนเลข 1 ถึงเลข 20 กันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เราจะมาฝึกเขียนกลางอากาศโดยการทบทวนกันก่อนนะคะ เลข 1 ลากเส้นเฉียงขึ้นไปข้างบน ลากเส้นตรงลงมา เติมรองเท้าลากเส้นนอนข้างล่างค่ะ เลข 2 ลากเส้นโค้ง แล้วลากเส้นเฉียงลงมา ลากเส้นนอนข้างล่างค่ะ เลข 3 ลากเส้นโค้งลงมาหยัก 1 ลากเส้นโค้งลงมาหยัก 2 เลข 4 ลากเส้นเฉียงลงมา ลากเส้นนอนข้างล่าง ลากเส้นตรงลงมา เลข 5 ลากเส้นตรงลงมา ลากเส้นโค้ง แล้วเติมหลังคาค่ะ ข้างบนค่ะ เลข 4 มีค่าเท่ากับ 4 เช่น มีตุ๊กตา 4 ตัว 1 2 3 4 ค่ะ เลข 5 มีค่าเท่ากับ 5 หรือมีรถ 5 คันค่ะ 1 2 3 4 5 ค่ะ ต่อไปเราจะมาฝึกเขียนกันนะคะ เริ่มจากเลข 4 ลากเส้นเฉียงลงมา จนถึงมุม ลากเส้นนอน ไปจนถึงจุดกึ่งกลางช่องถัดไปค่ะ ลากเส้นตรงลงมา จนถึงจุดกึ่งกลางของช่องถัดไปค่ะ เลข 5 ลากเส้นตรงลงมา ลากเส้นโค้ง ลงมาหามุม ลากเส้นนอนข้างบนค่ะ
ในสมุดมีช่องสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินอยู่ ให้เด็กๆเขียนตามรอยสีแดงที่คุณครูเตรียมไว้ให้เลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนการนับเลขไปแล้ว และรู้จักค่าของตัวเลขแล้ว เด็กๆอย่าลืมทบทวนบ่อยๆนะคะ เราจะได้จำได้ สำหรับวันนี้ครูอ้อมขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย